ก่อนจะจากบ้านนั่นแหละ มีคำเตือนมานั่นแหละว่าอันนี้ไม่ได้นะกินก็ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย ได้ปะล่ะ เนาะมันก็ศึกษากันได้นี่ อะไรได้แบ่งปันกันได้ เราจะได้เข้าใจ คนไหนที่มีประสบการณ์หรือว่า สิ่งดีแบบไหนก็เพื่อนได้ใช่ไหม
สาวสีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตี๋ ปุญญ์ สตอรี่นะครับผมวันนี้ก็ นั่งดูบรรยากาศชิวๆไปแล้วกันนะครับมองลงไปข้างล่างนะครับเราอยู่บนตึกชั้น4นะครับมองลงไป ขอบคุณนะครับสาวสีขอบคุณมากนะครับที่แวะเข้ามานะครับ เพิ่งขึ้นมาเป็นรายที่2สาวสีวันนี้ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยครับบรรยากาศก็มืดๆนะครับมืดๆออกไปข้างนอกก็กลัวฝนจะตกครับเลยไม่ได้ไปไหน คุณยายแรมสวัสดีครับขอบคุณนะครับคุณยายแรมขอบคุณมากนะครับที่แวะเข้ามา ขอบคุณนะครับคุณยายแรม โอ้ไม่ได้คุยกันนานมากแล้วนะคุณยายแรมเนาะเวลาไม่ได้เข้าไปเจอกันนานๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรแจ้งเข้ามานะ ถ้าเราคุยกันอยู่แบบทุกๆวัน2วัน3วันอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเราไปดูคลิปเขาแล้วก็ดู ช็อตดูอะไรเนี่ยนะครับ มันจะเห็นกันบ่อยถ้าเราไม่ได้ห่างเหินกันไปแล้วมันก็จะไม่ค่อยเจอกันเนาะ อย่างสาวสีนี่เราติดต่อกันเกือบทุกวัน <laughs> ทุกวันเลยนะครับของสาวสีก็จะแจ้งกันเตือนขึ้นมาโดยตลอดนะขอบคุณนะครับขอบคุณ289ท่านด้านบนนะครับผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะลงมาทักทายคุยกันนะครับวันนี้ก็ไม่ได้มีสาระอะไรมาคุยนะครับมานั่งดูบรรยากาศชิลๆเนาะดูบรรยากาศสมมติว่าเรามองจากมุมสูงนะครับมองลงไปข้างล่างเราจะเห็นภาพบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ ข้างล่างนู้นเขาก็มีคอนเสิร์ตนะครับเสียงดังมากนะแต่จะลงไปถ่ายก็ไม่ได้นะเพราะเขาเป็นคอนเสิร์ต โอ้เสียงดังมากไม่แน่ใจว่าเข้าในของเราด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่น่าจะฟังไม่ออกเนาะเสียงดนตรีเสียงคอนเสิร์ตข้างล่างอ่ะเขามีดารานักร้องอะไรก็ไม่รู้มากันเยอะแยะเลยครับ มีพวกดารามาเป็นสิบสิบคนอ่ะผม จะไปถ่ายก็ถ่ายไม่ได้เพราะว่าที่มันแคบๆครับ สวัสดีครับทุกท่าน นะเสียงร้องเสียงกรีดร้องกันดังใหญ่ <laughs> น่าจะสนุกอยู่เนาะแต่วันนี้มันเป็นวันศุกร์นะคนค่อนข้างเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้างล่างเขามีงานขายพวกอาหารครับ คนที่นี่เวลาเขาขายอาหารนี่เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาก <laughs> แต่ของทุกอย่างก็ไม่ได้ถูกนะแพงด้วยนะ นั่นใครแอบหยิบตังค์ คุณสนธยาสวัสดีนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่แวะเข้ามานะครับผม ขอบคุณมากนะครับ บรรยากาศคล้ายๆฝนจะตกครับคุณสนธยาจะไปโน่นไปนี่ก็กลัวฝนตก <laughs> ก็เลยแบบมาอยู่ในร่มเนาะอยู่ในห้าง ถ่ายจากข้างบนมองลงไปข้างล่างดูบรรยากาศข้างล่าง แต่คนดูเยอะจริงๆนะบรรยากาศช่วงสัก2 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่มอะช่วงนั้นนะครับจะมีคนดูเราเยอะเนาะ ที่ห้างเซ็นทรัลแอร์พอร์ตครับคุณศิรานีขอบคุณนะครับคุณศิรานีที่แวะเข้ามานะครับ อยู่จังหวัดเชียงใหม่ครับคุณศิรานีคุณศิรานีอยู่จังหวัดอะไรเอ่ย ข้างล่างเขามีคอนเสิร์ตอะไรงานตลาดอะไรของเขาสักอย่างนี่แหละครับคนเยอะเยอะ <laughs> เยอะมากเลย แล้วก็มีดนตรีมีเสียงเพลงเยอะแยะลงไปถ่ายไม่ได้เลยครับ บรรยากาศห้างเขาสวยนะครับสวยมากเลย แต่ด้วยความเป็นเชียงใหม่เนาะห้างมันเยอะ อยู่สมุทรสาครอ๋อ สมุทรสาครก็เป็นจังหวัดที่อุดมสมบูรณ์ดีนะครับ เชียงใหม่เป็นจังหวัดสวยครับมีแต่มุมสวยๆงามๆเลยแหละแต่ <laughs> ดีมากเลยปีนี้เพราะว่าฝุ่นควันมาไม่นานเนาะมาแป๊บเดียวแล้วเราเจอฝนไงก็ได้ฝนมาแล้วก็ฝุ่นควันก็หายไปแล้วนะครับคุณเอ็มสวัสดีครับขอบคุณนะครับคุณเอ็ม เจ๊หงสวัสดีครับ ช็อตเป็นไงบ้างคุณเอ็ม <laughs> เป็นไงบ้างช็อต แม่น้องเลสวัสดีครับ ก็สลับหลับกันไปเนาะขึ้นแบบโน้นบ้างแบบนี้บ้าง เพราะของเราเป็น story อยู่แล้ว story คือเรื่องราวในชีวิตนะครับเราเจออะไรเราผ่านอะไรมาเราก็จะ นำมานำเสนอมาพูดมาคุยกันเนาะเราเห็นอะไรสวยๆงามๆหรือว่าไปตรงโน้นเจออันนี้อันนี้เจออันนั้นอะไรเงี้ยนะครับเราไม่ได้เป็น channel เนาะเราไม่ได้ถ่ายเจาะจงว่าช่องเราทำเกี่ยวกับอะไรนะครับของเราเป็น story นะครับเป็นเรื่องราวต่างๆในชีวิตนะเราไปเจออะไรเราพบเห็นอะไรเราก็ถ่ายเนาะ มีขึ้นมีลงใช่ๆ บางวัน <laughs> บางวันไม่ได้เลยเนาะเอ๊ะป้าคุณเอ็มเนาะ เป็นคนที่ทำลงคลิปแมวคลิปแมวกับคลิปพระเนี่ยเป็นคนไม่ได้เลยไม่ได้สักอันไม่ได้ไม่เคยได้เลยนะจริงๆถ้าลงคลิปแมวคลิปพระนี่ไม่ได้เลยชอบคลิปตลาดมากกว่า <laughs> ถ้าเป็นตลาดเนี่ยนะเออโอเคนะผ่านเลย และเสียงก็เหมือนกันเนาะเปลี่ยนเสียงหน่อยก็ไม่ได้ไม่มีใครตามมาดูเลยอะ แสดงว่า AI เขาไม่จำเราอันนั้นไม่ใช่ของเราหรือเปล่าถึงไม่ยอมมา คุณต้อมสวัสดีครับขอบคุณนะครับคุณต้อม โอ้ยไม่ได้ลงคลิปยาวไปเกือบ2 อาทิตย์แล้วเนี่ยเดี๋ยวไปหาไล่ถ่ายสัก คลิปละนาที2 นาทีเอาไว้หน่อยเนาะจะได้ลงสั้นๆก็ได้ให้เขาจำเราได้มั่งว่าเราไม่ได้ลงบ้าง เกือบ2 อาทิตย์น่ะ13-14 วันแล้วไม่ได้ลง คุณอาร์มสวัสดีครับขอบคุณนะครับคุณอาร์มขอบคุณที่แวะลงมาทักทายนะคุณอาร์มนี่มีช่องไหมครับ ขออนุญาตถามนะครับคุณอาร์มมีช่องหรือเปล่า คุณอาร์มร้านตรามเหรอ อ๋อเป็นไม่มีช่องเนาะไม่มีช่องเข้ามาเล่นๆกันสนุกเนาะ ขอบคุณนะครับ อ๋อเหรอคุณต้อม เราต้องแบ่งให้เจ้าของเสียงเขาเหรอ อ๋อ เขาแบ่งไปแล้วหรือยังหรือว่ารอตอนสร้างตอนจ่ายนนเขาจะแบ่ง <laughs> ช่างบอยสวัสดีครับขอบคุณนะครับช่างบอย ก็ยังดีเนาะมันมีคนดูอ่ะถ้าเราเสียงเราเองมันไม่มีคนดูอ่ะ อยู่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตครับคุณอาร์ม เซ็นทรัลแอร์พอร์ตจังหวัดเชียงใหม่ครับ คุณพรไพศาลสวัสดีครับขอบคุณนะคุณพรไพศาล คุณต้อมได้กี่รอบแล้ววันนี้ น่าจะหลายรอบแล้วเนาะ ช่างบอยเมื่อใดจะมาแอลเนี่ย เดี๋ยวไปไลฟ์งานข้างล่างเขาขายของขายขนมขายอะไรไม่รู้ของเยอะแยะเลย คล้ายๆกับงานของครัวคุณต๋อยอะแต่ว่าอันนี้คนละอย่างกัน คุณไมค์สวัสดีครับขอบคุณนะครับคุณไมค์ที่แวะเข้ามานะครับผม ความจริงนั่งอยู่ตรงนี้เป็นชั่วโมงแล้วนะ <chuckles> ไม่ไลฟ์นะไปวิ่งแว้นอยู่ ก็กลับมาไม่รู้จะไปไหนนะนั่งไลฟ์อยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่า ไม่แน่ใจว่าข้างนอกบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะมีฝนหรือเปล่า ฟังเสียงข้างล่างนะเสียงดังดังดังมากเลยไม่รู้ดังขึ้นมาถึงข้างบนนี่เลย ไม่รู้จะเข้าเสียงเข้าหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเสียงแบบไกลๆอย่างนี้ไม่ค่อยเข้าเนาะ เสียงก็ไม่ค่อยเข้ามาหรอก แล้วก็ฟังไม่รู้เรื่องกันแล้วด้วย ในห้างครับคุณไมค์ เรานั่งอยู่ข้างบนเนี่ยแหละนั่งอยู่ข้างบนนะก็เอากล้องส่องตรงลงอะไรนะลูกกรงตรงข้างๆราวๆอ่ะ <chuckles> ส่องลงไป วันนี้คนเยอะนะดูเดี๋ยวดูคนเดินทางบันไดเลื่อนทั้งข้างล่างอ่ะยังมีคนเยอะนะ วันก่อนมาตอนกลางวันไม่ค่อยมีคนเลย ผมอยู่ชั้นสี่ ชั้นสี่ข้างบนอ่ะหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสามสองหนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่ผมอยู่ชั้นสี่ อ๋อวันนี้วันศุกร์ด้วยเนาะ แล้วมันข้างล่างน่ะมีดาราอะไรไม่รู้มาเป็น20-30 คน <chuckles> เยอะมากเลย อย่าไปถ่ายเอาไว้ลงคลิปช็อตเหมือนกันนะจะไปถ่ายนู่นน่ะไอ้กาดหลวงนะ ได้หลายช็อตนะถ้าไปกาดหลวงนะ ไหนจะภาพรถเข็นไหนจะภาพขายผักเนาะ ยังไม่เห็นอากาศข้างนอกเลยว่าเป็นยังไงนะแต่ถ้ามองจากขึ้นไปข้างบนนี้ เห็นมืดๆอยู่เพราะว่ามันสามารถมองได้นะมองผ่านข้างบนเพราะข้างบนเป็นกระจก เนี่ยข้างบนโน่นเป็นกระจก เนี่ย ด้านข้างๆนั้นก็เป็นกระจกข้างบนนั่นนะ มองผ่านกระจกก็จะเห็นมืดๆตู้ปลาข้างล่างก็ไปยืนไลฟ์มาแล้วเมื่อวานก็2ไลฟ์เนาะอยู่ตรงตู้ปลา วันนี้เดี๋ยวจะไปที่เดิมอีกก็ไกลอยู่ จริงๆข้างในนั้นเป็นลานสเก็ตนะแต่ว่ามันต้องซื้อบัตรเข้าไปหรือเปล่าไม่รู้ด้านข้างจะเป็นกระจกอ่ะมันจะมองเห็นวิวด้านนอกเนาะสวยดีนะ แต่เราเข้าไปไม่ได้ ต้องไปซื้อบัตรเข้าไปเล่นก่อน ชั้น4นี่เป็นชั้นที่เงียบเหงาเนาะมีแต่ร้านค้าที่เขายกออกไปเยอะๆเนาะ เหลือก็แบบว่าใครจะเอาของมาลงแบบร้านไหนจะเอาของมาตั้งเขาก็แบบ น่าจะให้ตั้งอะเงียบ ส่วนใหญ่จะเป็นร้านอาหารนะครับโซนข้างบนเนี่ยจะเป็น ร้านอาหารทั้งนั้น โอ้ เสียงเด็กวิ่งเข้าใส่ลานสเก็ต เสียงดังเลย นี่แค่อยู่ชั้นสี่ลงไปเองเนาะมองลงไปข้างล่างโอ้เห็นคนตัวเล็กนิดหนึ่งเลยเนาะ คุณไมค์เป็นไงบ้างอ่ะอ่า ใกล้หรือยังครับใกล้หรือยังของช่องอะไรนะดีงามอ่ะ อ๋อ เหลืออยู่1,200ก็ใกล้แล้วเนาะยังผ่านเข้ามาใกล้เข้ามาละ เหลือเวลา23วัน23วันจะครบปีแล้วเหรอครับหรือว่ายังไง โอ้23วันเหรอ อืม โอ้23วันครบปีต้องทำให้ทัน <chuckles> คุณไมค์เนาะ แต่ต้องดูก่อนเนาะว่าช่วงต้นๆมาเรามีชั่วโมงเยอะไหมเนาะถ้าต้นๆไม่มีชั่วโมงก็ไม่ค่อยน่าห่วงเนาะ มันก็จะหายไปทีละน้อยละน้อยไม่ค่อยเยอะเท่าไร แต่ถ้าช่วงต้นๆเราแบบโอ้ชั่วโมงเราเยอะนี่แหละมันจะเสียดายมันต้องทำเยอะ ถ้าอย่างของผมถ้านับอะไรนะนับยอดวิวนะ เพราะว่ากลางเดือนที่แล้วมันเป็นเดือน เป็นสงกรานต์ใช่ไหมช่วงนั้นน่ะถ่ายเยอะเยอะถ่ายสงกรานต์เนาะ วิ่งถ่ายตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ยอดวิวก็เยอะมากเลยนะ28วันตอนนั้นเนาะยอดวิวมันล้านหนึ่งอย่างเงี้ยพอมาตอนนี้ยอดวิวเหลือ5-6 แสนเราหายไปเกือบครึ่งเลยเพราะว่า ช่วงจังหวะนั้นคนมันดูเยอะเนาะ ช่วงเวลานี้มันเงียบอะ ตั้งแต่คลิปเลยครับตั้งแต่คลิปเลย ถ้าคลิป1ปีก็แสดงว่าถ้าคลิปมีคนดูไม่เยอะก็ไม่เท่าไรหรอกหายไปทีละวันละวันเนาะมันก็365น่ะมันตัดอันเก่าออกบวกอันใหม่เข้าตัดอันเก่าออกบวกอันใหม่เข้าอย่างเงี้ย เพราะในคลิปมันก็เริ่มนับชั่วโมงกับเราแล้วไงครับคุณไมค์ แต่ถ้าคลิปคนดูไม่เยอะก็ไม่เท่าไรหรอก เราต้องพยายามบวกอันใหม่ให้เยอะกว่าอันเก่าเยอะๆอะ ต้องกลับไปดูไอ้ กราฟก็ได้เนาะกราฟ365วันน่ะ ดูว่าช่วงต้นปีมันเยอะไหม <chuckles> เนาะ คุณพรพิมลสวัสดีครับขอบคุณนะครับคุณพรพิมล ได้ยินเสียงไหมเนี่ยเขากรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกันใหญ่เลยข้างหลังนู่นน่ะข้างล่างอะ กรี๊ดกันใหญ่เลย <chuckles> เสียงดังดังเนาะ ไม่รู้ผมไม่ค่อยได้ให้กุญแจใครนะจะมีคนบ่นกันไหมหรือเปล่าก็ไม่รู้มันก็ดูกันได้ปกติใช่ไหมถ้าไม่มีประแจน่ะ เนาะทุกคนก็ คอมเมนต์อะไรได้ปกติใช่ไหม ผมจะมองไกลๆดูว่าข้างล่างเขาขายอะไรกันเนาะอ๋อขายรองเท้า ขายรองเท้าขายเสื้อผ้า ป้ายติดอยู่แต่ไม่รู้คืออะไรนะวันอะไรของเขานะ ไม่รู้มองไกลๆก็ไม่ค่อยเห็นตัวหนังสือเล็ก แล้วมีเก้าอี้นวดไฟฟ้าด้วย ขายเครื่องดูดฝุ่นด้วย <laughs> มองลงไปเห็นอยู่ เห็นมีขายเสื้อผ้าขายรองเท้าขายเครื่องดูดฝุ่น ขายเครื่องนวดแล้วตรงโน้นขายอะไรก็ไม่รู้มองไม่เห็น เนาะขนาดอยู่บนชั้น4เลยเองนะคุณพรพิมลมองลงไปยังไม่ค่อยเห็นนะ โอ้26 นาทีแล้วขออนุญาตปิดไลฟ์แล้วนะครับผมทุกคนครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่แวะเข้ามาทักทายมาพูดมาคุยกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดแล้วนะครับ26 นาที ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย